สำหรับท่านใดที่สนใจ ZX สิบ อาร์ รับโปรโมชั่นทันทีเลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PJ Motor Channel นะครับ วันนี้ผมมากับสปอร์ตตัวใหญ่อย่างเจ้า Kawasaki Ninja ZX สิบ อาร์ ตัวนี้เป็นโฉม สองพันสิบเก้า โปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นฮอตๆของเจ้าคันนี้ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรีทะเบียนพรบ มี gift voucher ให้ เจ็ดหมื่น บาท gift voucher สามารถเพิ่มขึ้นได้อีก โดยมี Step Up แคมเปญเข้ามาเสริมนะครับ แคมเปญ Step Up คือช่วยเหลือลูกค้านะครับ โดยมีเงื่อนไขว่าลูกค้าต้องนำสำเนารถจักรยานยนต์หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ขึ้นไปไม่เกิน หกร้อยห้าสิบ ซีซี รุ่นใดค่ายใดก็ได้นะครับ เพียงแค่ท่านนำสำเนาทะเบียนรถมาแสดงกับทางร้าน ท่านจะได้รับ gift voucher เพิ่มอีก หมื่น บาท รวมแล้วท่านจะได้รับ gift voucher สูงสุดเลย แปดหมื่น บาทนะครับ และพิเศษยิ่งกว่านั้นสำหรับลูกค้าท่านใดที่จองรถหรือออกรถภายในเดือนนี้ รับทันทีเลยหมวกกันน็อก Arai นะครับ หมวกอะไรหมวกอะไรหมวกอะไร รับทันทีเลยหมวกกันน็อก Arai โดยที่จะไม่มีการตัดทอน gift voucher ลงนะครับ ตัวนี้จะแถมไปกับรถ ZX สิบ อาร์ คันนี้เลยนะฮะ ท่านใดที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะออกรถรุ่นอะไรดี โปรโมชั่นแบบนี้ไม่ต้องคิดเยอะแล้วครับ ต้อง ZX สิบ อาร์ เท่านั้นครับ gift voucher สูงสุด แปดหมื่น บาท สามารถนำมาลดเงินดาวน์ได้ หรือลดราคารถได้ หรือซื้ออะไรแต่งซื้ออุปกรณ์ภายในร้านได้ ถ้าสมมุติเราจะนำไปลดราคารถลองคิดเล่นๆนะฮะ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาท มีส่วนลดให้สูงสุด แปดหมื่น บาท เจ็ดแสนเก้าพัน ลบ แปดหมื่น เหลือเพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แต่ได้รถสเต็ปเทพๆแบบนี้นะครับ คุ้มไม่คุ้มถามใจตัวเองดูฮะ ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ ให้ไวเลยครับสำหรับ PJ Motor นะครับ ก็มีบริการรับแลกเปลี่ยน ตีเทิร์น รถทุกรุ่นทุกค่าย อยากจะอัพ ซี ซี อยากจะเปลี่ยนตัวเล็กเป็นตัวใหญ่ อยากจะเปลี่ยนรถเก่าเป็นคันใหม่ นึกถึง PJ Motor เป็นอันดับแรกครับผม ทักแชทเข้ามาคุยเงื่อนไขกันได้เลยนะฮะสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกเข้ามาทำเอกสารนะครับ ทางร้านมีบริการเก็บเอกสารและจัดส่งรถถึงที่นะฮะท่านก็เลือกช้อปปิ้งใน Facebook Fanpage ของร้านได้เลยนะครับ ยื่นเอกสารนัดวันกับแอดมินกับไฟแนนซ์ได้เลย เอกสารผ่านรอรับรถที่บ้านได้เลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องเข้ามาร้านเลยนะครับทางร้านก็ support ลูกค้าเต็มที่ครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะออก ZX สิบ อาร์ หรือรุ่นอื่นๆ แล้วอยากไปขี่ในสนามอยากสัมผัส feeling นักแข่งว่าเป็นยังไง ทางคาวาซากินะครับก็มีกิจกรรมดีๆนะฮะจัดขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยนำรถของตัวเองลงไปขี่ในสนามช้างและ Thailand Circuit นะครับปีหนึ่งก็สี่สนาม นะฮะสี่สนามสี่รอบท่านใดที่ชอบสายสนามชอบเทโค้งชอบแบนโค้งก็พลาดไม่ได้กับคาวาซากิ Road Racing ครับผม
นับตั้งแต่เปิดตัวในหัวพี่ก็มีแต่ยี่ห้าใครจะสิบจะพันคนไม่เหมือนกันอันนี้ก็ไม่ว่ารถสองศูนย์สี่สี่สี่สูบบทให้ปรับเมียเนี่ยไม่ได้บ้าถือว่าราคามันแพงราคามันแรงก็เชิญ เลยป้ายหน้าซีซีรถให้มาพี่ว่าผมมันก็แค่ระดับประถมแต่พี่อย่าเผลอมาเทียบออปชั่นผมเพียบจนพี่เนี่ยเป็นขนม เห็นเล็กๆอย่างเนี้ย quick shift up down ผมมีให้ใช้ครับผมคันเร่งก็เป็นไฟฟ้าโช้คอัพคู่หน้าหัวกลับครับผม เครื่องยนต์ก็สี่สูบแรงร้าวๆหมดเพราะว่ามันจี๊ดจ๊าดโช้คหน้า upside down โช้คหลังนอนยาวเข้าโค้งอย่าเก็บ the fast ให้น้องลองได้วิ่งให้ลองได้ซิ่งรับรองว่ามันปรุดปราดใครจะลองจะเทียบเดี๋ยวโดนน้องเสียบเพราะน้องสุดในคลาสหน้าตา ก็หล่อท่านั่งก็ดี traction ก็มีรวมๆก็โอ ไม่อยากจะโชว์ ไม่อยากจะโว I want you know I'm in life for man. เอ้ยโยโยโยค่าตัวแบงค์เทาสองหกเก้าไปถ้าว่าไม่คุ้มไม่พอใจมาคุยกันหลังไมค์